ค่ะ
ก็ใช้ตำแหน่งของผมแล้วก็บวกหลักทรัพย์ ประกอบกันในการยื่นขอประกันตัวครับ
หลักทรัพย์ค่ะ
ก็ คิดว่า เดี๋ยวรอนะครับคิดว่าเราจะทราบผล การประกันตัวในช่วงบ่าย
ส่วนตัวคุณรัชนกเองเขามีความกังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องของการพิพากษาผลพิพากษานะ
อืม
ก็ หลังคำพิพากษาก็ไม่ได้แสดงความกังวลอะไรนะครับเพราะว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดนะยังมีอีกสองศาลนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เพียงแต่พูดคุยกันว่าเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ก็คือเดี๋ยวรอ
ไป
เรื่องการประกันตัวก่อนวันนี้นะครับ
อืมอืมค่ะ
ส่วนเรื่องคดีก็ คงตั้งใจสู้ให้ถึงที่สุด
เราที่ผ่านมาเรามีการประเมินไหมว่าไอ้หลักฐานหรือว่าในเอกสารต่างๆเราได้ชี้แจงไปหมดแล้ว
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคดีนี้เกิดขึ้นก่อนที่รัชนกจะมาเป็นสสของพรรคก้าวไกลซึ่งก็ ทางพรรคก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วในการต่อสู้คดีตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องของทนายความ
แต่สิ่งที่หลักฐานที่คุณรัชนกนำเสนอเนี่ยมันมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมที่จะมีการนำเสนอ
ก่อน คือต้องบอกว่าทางเองก็ ทางพรรคเองก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีนี้นะครับ โดยเบื้องต้นก็คือเราก็ถือว่า ตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย
แล้วทาง
ในกรณีนี้ก็คงต้องรอจน มีอีกสองศาลนะครับก็คงเป็นให้รัชนกได้ใช้สิทธิในกระบวนการยุติธรรม ส่วนเรื่อง ของพรรคเนี่ยก็คงต้องรอเรื่องกระบวนการประกันตัววันนี้เท่านั้นเองเบื้องต้น
ทั้งคุณรัชนกและตัวพรรคเองเนี่ยน้อมรับคำตัดสินนะ
คือยังไงทุกคนก็มีคำวินิจฉัยมีคำพิพากษามาแล้วทุกคนก็ต้องตามนั้นครับ